คอนเทนต์ของขยะเก็บขยะขายยังไงก็ไม่เลิก จากเด็กติดคอลวยอ สู่หางเครื่องที่ร้องเพลงพอได้ FC น่าจะตั้งแบบนี้ถึงจะถูก เมื่อมีบ้านฮักของคำหล้า2 บางคนได้ออกมาโพสต์บอกว่า พ่อโจพลิกชีวิต จากเด็กเก็บของเก่าขาย ค่าจ้าง 40 บาท สู่นางเอกน้อย มาลัยหลักหมื่นถึง 20,000 ต่อวัน แม้วันที่ไม่มีงานแสดง แฮชแท็กฮักพัง สตอรี่เก็บของเก่าขายมาแต่ไหนอีก ได้ข่าวว่าตอนมีปัวแสนก็ไปจีบพระล่อเอาเงินหรือเปล่า ไอ้เด็กอายุไม่เกิน 18 ระวังตัวไว้นะครับ มีคนคุ้มครองเด็กอยู่ ฉันก็อยากพิสูจน์ อย่าว่าเถอะ แต่ก่อนดูไลฟ์สด มีแต่ขอค่าพวงมาลัย ที่ดูๆก็เคยบอกว่าอีออเป็นไอดอล ดูไปดูมาเธอก๊อปปี้ออทุกอย่าง ไอดอลแต่งก๊อปทุกอย่างจริงๆ ตอนนี้ขยันใส่เสื้อน้องออมากๆ เสื้อตัวเองไม่ใส่ ตอบกลับ คือว่าไงคะ สายมโนจริงๆค่ะ หางเครื่องอยากเป็นศิลปินดัง อยากเป็นเมียเจ้าของวง อยากเป็นลูกเจ้าของวง อยากเป็นเจ้าของวงเอง อยากเป็นทุกอย่างอยากเป็นบอส แต่มันก็เป็นไม่ได้ หลวงพ่อเสือเคยกล่าวว่า อย่าคิดอยากเก่งอยากดังเกินโอ FC น้องไม่ดูคลิปเลยเหรอ จะดันศิลปินแค่ลมปากอย่างเดียวเลยเหรอ หลวงพ่อท่านก็เตือนแล้ว อย่าดันแค่ลมปากนะ มันจะเสีย แต่ละวันนะ ดูฉันดูเหมือนนึกว่าฉันดูตลกคาเฟ่จริงๆ สตอรี่ชีวิต ถ้าเป็นจริงเนี่ย คนรอบข้างต้องเล่าได้นะว่า เด็กคนนี้เขาเป็นยังไง ไม่ใช่เจ้าของสตอรี่เล่าเอง ระหว่างจะเล่ารอบสองไม่ได้นะ เพราะลืมคำพูดตัวเอง แต่สตอรี่ของน้องเนี่ย ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน ต้องมี เพราะพ่อแม่คอยต้อนรับ ไม่ว่าจะย่างกายไปไหน ก็ต้องตามแห่แหนถ่ายโมเมนต์ เขาเรียกว่ามีหรือเปล่าแบบนี้ ชื่อเพจก็ตั้งคล้ายๆเขา รูปโปรไฟล์ก็ทำคล้ายๆกัน ก็จะก๊อปรูปเขา จะก๊อปเหมือนเขาหมดเกิน ชื่อเพจพ่อฮักเป็นคนตั้งเพจ จริงๆเขาน่าจะตั้งตามชีวิตฮักพังนะคะ ขายของเขาก็มา แถวบ้านผมขายของเขาหมายถึงอีกอย่าง เหมือนถังขุใบนะ วงเวียนชีวิตก็มาเหรอคะ เหมือนละครคุณธรรมฉากหนึ่ง จากเด็กกองขยะ สู่หางเครื่องที่พอร้องเพลงได้หรอ ไปดูตอนขี่มอเตอร์ไซค์สิ ขี่มอเตอร์ไซค์กับหนุ่มคนนั้นน่ะ ที่เขาโพสต์สตอรี่โพสต์เฟซคลั่งรักอยู่ ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เก็บขยะขายนะ ตอนนั้นเนี่ยมีผัวเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่าตอนอายุ 14 มาแต่ไหน เก็บของเก่า ไม่ใช่แดนเซอร์ลำซิ่งหรอ ขายลอตเตอรี่อยู่กทมไม่ใช่หรอ มโนไปเรื่อย สายมโนนะ FC สตอรี่เก็บขยะ คือต้องการให้มันเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม ที่น้องเขาเนี่ยมีสตอรี่มาจากความลำบาก น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพลงตามตลาดนัด เพื่อหาเงินช่วยเหลือครอบครัว ต่อมาน้องก็ฝึกฝนตัวเองไปร้องตามรถแห่จนมาออดิชั่น ชีวิตนอนข้างคอกวัว ชีวิตลำบาก มาวันนี้ FC คำหล้าเริ่มแต่งสตอรี่ให้คำหล้านั่นแหละ ให้คำหล้าเป็นเหมือนน้องอออก็คือยังไงก็จะเป็นให้ได้นะ เพราะเขาคือคำหล้า2ไงคือมันต้องเหมือนอออให้ได้ทุกอย่าง ก๊อปปี้ทุกอย่าง ใส่เสื้อการแต่งตัว รูปโปรไฟล์ การแต่งโปรไฟล์เฟซต้องเอาให้หมด เพราะว่ามันจะหลุดคอนเทนต์ มันจะหลุดธีม และสตอรี่ชีวิตก็ต้องเลียนแบบน้องอออให้หมดนะ อย่างเช่นมาวันนี้เป็นเด็กเก็บของเก่าขาย ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่เห็นเคยพูดถึงนะ มาวันนี้ทำไมถึงพูดถึงละ และไอ้ประเภทที่บอกว่าลูกสาวบ้านนี้ถูกเลี้ยงให้กล้าหาญและเติบโตอย่างลูกสิงโต ผ่านการลุมถึงจากฝูงไฮยีน่ามาทุกรูปแบบ ตอนนี้เธอคือนางสิงห์ที่แกร่งและสง่างาม เขี้ยวเล็บของฝูงหมาในไม่สามารถทำอันตรายเธอได้อีก นี่คือคำพูดจาก FC บ้านฮักของน้องคำหล้า2นะ ที่บอกว่าฝูงไฮยีน่าลุมถึง สรุปคือใครคือฝูงหมาไฮยีน่าไม่ใช่บ้านฮักหลังนี้เหรอคะ ขนาดไม่ใช่ตัวชูวงยังมาไหลรุนคอทุกคืนเลยนะบ้านฮักเขาบอก ลองเลิกไลฟ์สดขอทุกวันสักเดือนสิ จะมีไหมมาลัยล้นคอ แรกๆว่าแต่คนอื่นไลฟ์สดขอทาน เป็นไงทุกวันนี้ตัวเองไม่มีเว้นไม่มีพักสักวัน มีไหมใครหอบเงินไปให้ ถ้าไม่มีไม่ไลฟ์ขอ เห็นแต่คนพวกนี้นั่นแหละ มารุม ขนาดบล็อกไปแล้วกว่า 50 ตัว ก็ยังอินละอีก มาเป็นฝูงไฮยีน่าเลยนะ อย่าบอกว่า FC ออเนี่ยคือฝูงไฮยีน่า ต้องบอกว่าตัวเองนั่นแหละ คือฝูงไฮยีน่า ไม่มีใครลุมถึงลุมแซะ และไม่มีใครเป็นราชสีห์ไม่มีใครเป็นสิงห์หรอก ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การวางตัว อย่างน้อยเราก็ไม่เคยไปดูมัน ดูแล้ว ดูแต่ลูกสาว สายมโน แต่ละวันแต่ละเดย์หนักใจกับบ้านฮักศรีธัญญา ไม่เคยดูไม่เคยถูกชะตา FC หางานให้ตลอด อยู่ให้มันจบเกมนะ ฉันคนหนึ่งแหละ ถ้าเห็นคลิปนาง นอกจากจะเลื่อนผ่านแล้ว บล็อกพร้อม ในใจเนี้ยมีน้องออคนเดียว คนอื่นไม่ให้ค่าจ้าง จบ เลอะเทอะ ไม่มีใครทำนอกจากทำตัวเอง หรือมีคนยกทีนใส่หน้ากล้องชัดไหม มารยาททางสังคม เส้นทางสายนี้ควรสำนึก หวังอยากดังมาเม้นเชิงเสียดสี อีกฝั่งสร้างความเกลียดชัง จะไม่มีวันได้ดีเลยสักนิด พวกที่ไม่มีสมอง เป็นไงละ ละอายตัวชูวงสอง อยากเป็นมากตัวชูวงสอง แต่ก็ไม่ได้เป็น น่าสงสารจริงๆ ดีอยู่ ฉันไม่ได้เป็นไฮยีน่า แต่บ้านนั้นเนี่ยหมาขี้เรื้อนเลยนะ หมาวอเลย บางคนคอมเมนต์ว่ากระแสนางคอยคำออไว้ ตอนนี้คิดได้ไง ใครกันแน่ที่เกาะกระแส เห็นแต่ละคนคลิปมีแต่เรื่องเงิน ขอถามหน่อย บ้านฮักบ้านนี้เป็น FC เก่าของสาวลาวไหม สังเกตมานานและชอบหาทัวร์ให้ตัวเองอยู่ไม่เว้น ส่วนมาก FC ไหลมาจากคำหล้า2กันทั้งนั้น ฉันไม่เข้าใจ ลูกสาวทำไมไม่บอกให้ผู้ใหญ่ ทำไมมาแซะลูกสาวจริงๆ มโนไปวันๆมา 2 ปีแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย มีแต่แย่ลงและตกต่ำไปเรื่อยๆ ทั้ง FC ทั้งนักร้อง ความคิดนิสัยพอๆกัน เท่าที่ดูๆมา ไม่รู้จักใครไปรุมหรอ ส่วนมากพวกคนทั้งหลาย ไปแทบทุกคลิปนะ มีหลักฐานแคปไว้เยอะอยู่นะ ได้ข่าวว่ามาลัยคืนละ 2-3 หมื่น มาอยู่วงจะครบปีแล้ว ทำไมยังไม่ซื้ออะไรสร้างอะไรเลย หรือที่เขาเมาท์เล่นแชร์ปล่อยเงินกู้จะเป็นเรื่องจริง อันนี้แค่สงสัย